อืมมีใครจำได้หรือเปล่าครับ ตอนที่ผมทำคลิปสุ่ม pindad ถาวรเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมสุ่มไม่ได้ใช่ไหมเฮ้ย แต่รอบเนี้ยเออ pindad ถาวรเนี่ยอยู่ตรงหน้าผมแล้วเว้ยเออนะครับผมก็ต้องขอบคุณนะครับผมเจ้าของ ไอ ดี นี้นะครับที่ทำให้ผมได้ทำคลิป pindad ถาวรนะครับผมถึงแม้ว่าตัวผมเองจะสุ่มไม่ได้นะครับผมก็โอเคกราบขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะจัดไปครับผมคลิปนี้ผมจะมาเล่น pindad ถาวรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวแบบละเอียดละเอียดกันอีกทีหนึ่งในคลิปละกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่นะครับผมก่อนผมนี่ครับนี่ก็คือ pindad ถาวรเหมือนกันนี่ก็ pindad ถาวรเหมือนกันอ่ะมาดูกันสิว่ามีอะไรแตกต่างกันนะครับผมสเปคปืนนะครับค่า stat ปืนไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนะครับผมกระสุน power ความแม่นยำ M speed นะครับผม fire rate อะไรอย่างเงี้ยเท่ากันหมดเลยนะครับเท่ากันเลยนะอ่ะเรามาดูกันที่ตัว ถาวรตัวใหม่กันนะครับผมที่ผมรู้แน่ๆเลยก็คือแตกต่างจากตัวดั้งเดิมตรงที่ว่า มีเอฟเฟกต์ครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์อะไรเอฟเฟกต์เวลายิงปืนนะครับผมเอฟเฟกต์เวลายิงปืนนะครับถ้าเทียบกับตัวดั้งเดิมมีอะไรแตกต่างกันล่ะตัวดั้งเดิมไม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ตัวถาวรตัวใหม่มีเอฟเฟกต์นะครับผมก็แน่นอนนะครับว่าแตกต่างกันแค่ตัวนี้มีเอฟเฟกต์ครับผม <laughs> เออนะครับก็ นะไม่มีอะไรแล้วนะจริงๆก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับผมอ่ะแต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่น pindad เดี๋ยวพามาดูซิว่าสองดาว ไอ ดี เนี่ยมีปืนอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ผมเห็นเอ่อ เอ เค บอมถาวรนะครับผมอ่าก็ดูกันเอานะครับผมอาจจะเลื่อนไว้หน่อยนะครับเพราะว่าผมจะเข้าไปเล่น pindad ไงเอออันนี้เป็น เรียกว่าไงอ่ะอันนี้เรียกว่านอกนอกรอบแล้วกัน เรียกว่า นอกเรื่องนอกเรื่องเออนอกเรื่องมี Barrett มี เอ็ม สองร้อยถาวรนะครับผมมี วี เอส เค ถาวรมี Jackhammer ถาวรมีซองควงขาวถาวรมีซองเคลเทคถาวรนะครับผมเย็ดเค ของจริงว่ะไอดีเนี่ย โอ้โห มีโมบาซูก้านะครับตัวนี้สิบเอ็ดนัดนะครับผมโมบาซูก้าตัวนี้นะครับ เอออ่ะเลื่อนเลยแล้วกันนะครับผมเลื่อนเลยเลื่อนเลยโอ้ย ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าเจ้าของ ไอ ดี คนนี้นะครับหมดไปเท่าไหร่ถึงได้ pindad ถาวรตัวนี้มานะครับผม อยากจะรู้จริงๆนะเอออยากจะรู้จริงๆนะครับ โอเค ตัวละครไอเทมอะไรก็นะครับหลักๆทั่วไปเนาะจัดไปครับผมก็พร้อมที่จะเล่น pindad แล้วนะครับผมไปไปดูกันในเกมดีกว่าโอเคครับมา มาลุยกันเลย Headshot you know อืม pindad นะครับอันนี้ผมก็รู้มือมันอยู่อันนี้จริงๆนะไม่ได้ ไม่ได้แบบว่าจะพูดให้คนดูหมั่นไส้นะเออแต่อันนี้รู้มืออยู่นะครับเออ เนี่ยรู้มืออยู่รู้มืออยู่ ไม่ได้จะบอกเอ้ยกูเก่งอย่างงี้ไม่ใช่นะครับนะฮะ รู้มืออยู่ว่ามันต้องเล่นยังไง ก็จะพยายามเล่นดีที่สุดไง คนดูจะได้รู้สึก สนุกไปกับเรา เพราะเราตั้งใจจะให้คนดูดูคลิปช่อง TAPLAYGAME แบบสนุกสนุก อืม ไม่ได้จะโชว์เทพนะครับเราแค่อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูความฮานะครับ เดี๋ยวได้ดูฮาแน่นอนคนดูตอนนี้มันยังไม่ค่อยฮาไง <laughs> ไอ้ที่ฮานี่คืออะไรน่ะ เอาวะอืม ไอ้ที่ฮาก็คือคุณดูจะได้เห็นผมโดนระเบิดตายในคลิปนี้ครับ เนี่ย headshot จักรู <laughs> เบื่อยังคนดู headshot อยู่เนอะผมว่าต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคำแล้วนะครับ headshot จักรู headshot จักรูเดี๋ยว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 ดูเดี๋ยวดูมันต้อง มันต้องยิงหัวก่อนมันจะมีเอฟเฟกต์เฉพาะช่อง TAPLAYGAME headshot จักรู <laughs> เออดีดี headshot จักรู เฮ้ยน่าเด้งเฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้วอ่าลูกซอง แล้วผมเลือกด่านนี้นี่ผม แบบว่ามาเพื่อ pindad เลยนะจริงๆ อันนี้เรื่องจริงเลยมาเพื่อ pindad เลยครับอุ้ยเชี่ยโดนไม่ใช่หรอ เฮ้ยแล้วเอฟเฟกต์ไม่ทำงานเลยว่ะ headshot จุกรูไปไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าข้างล่าง เฮ้ย ว่าเดี๋ยวกูโดนลูก อ้า คุณดูจะได้เห็นผมโดนระเบิดตายในคลิปนี้ครับเจ้าของไอดีก็อย่าเพิ่งโกรธผมนะครับผมเจ้าของไอดีอย่าเพิ่งโกรธผมนะ อันนี้ผมไม่ได้จะตั้งใจจะโดนระเบิดเพื่อเอาฮาให้กับคนดูนะแต่แม่งโดนจริงๆว่ะ ก็ดูแม่งปาระเบิดมาดิแม่งปาเข้ากระเป๋าเสื้อตัวละครผมเลยมั้ง <laughs> เออ เชี่ยแม่งปาแบบไม่ไม่แบบผมหลบไม่ได้เลยแม่งปาเข้ากระเป๋าเลย <laughs> เออ headshot จักรู <laughs> โอ้ยกูโดนยิงเองเลย อ่ะเกมจบไปแล้วนะครับอ่ะ เรียกว่าตาแรกมันเพิ่ง warm แล้วกันนะครับตาแรกคือเพิ่ง warm เพิ่ง warm แต่ถึงยังไงก็ตามนะถึงผมจะเล่นแบบว่าเอ้ย pindad รู้มือมันอยู่ว่าต้องเล่นยังไงแต่ก็ไม่ใช่ว่าผมเก่งนะ พอพอไปได้แล้วกันนะครับ เออผมจะไม่พูดถ่อมตัว แค่พอไปได้ครับก็ไม่ถือว่าเก่งมากมาย โอ้ headshot จักรู อุ้ยไปครับ ตอนนี้ทีมโดนว่ะ เฮ้ยยัดแค่ยังไม่โดน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวพี่เดี๋ยว เอาดิเอาดิเอาดิ pindad ก็ คืออัดตัวก็เฟี้ยวอยู่นะครับ แต่ว่าทางที่ดีเนี่ยยิงหัวดีกว่า อืมเจเนชัด you know นี่ you know มันจะเท่ๆไงแต่แต่ headshot จุกรูอย่างเงี้ยเออมันจะมันจะแบบกวนๆหน่อย โอ้ย แหมฝั่งตรงข้ามแม่งมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยว่ะ อย่างนี้ฉันจะเล่นยังไงเดี๋ยวฮะ อืม อืมเฮ้ยขวาขวามาเฮ้ยซ้ายมาซ้ายมา Headshot เต็ม เช่น headshot you know อย่าว่า you know ว่า you know ตายไหมล่ะเพื่อนกูอะเออไม่ตายไม่ตาย เช่น headshot โอเค โอ้ อืม ไอ้ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ที เจ็ด เนี่ยแหละ เขาจะคอย เข้ามา กระทืบเราในบ้านแน่นอนครับ ว่าแล้วเขาต้องโผล่มายิง แล้วเมื่อกี้นะดีผมยิงตายก่อนนะครับไม่งั้นนี่โดนแน่ สงสารคนที่ดันออกไปนะ อืมแต่ผมไม่ถนัดระยะระยะไอ้นี่จริงๆว่ะ ไม่ถนัดระยะใกล้จริงๆอะ เฮ้ยอย่าไปโดนไม่ เป็นคนของข้า โอเค พอเพื่อนดันได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ขยับเข้าไปเลยครับมันจะได้เล่นง่ายขึ้น นะครับมันจะได้เล่นง่ายขึ้นเพื่อนเราก็จะได้เล่นง่ายขึ้นนั่นเอง สวยสวยพี่สวย สวยพี่สวย โอ้ซ้ายเข้าเรียบร้อย ยังไง เฮ้ยหน้าเด้ง โอ้หน้าเด้งเมื่อกี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาในบ้านไม่เอาไม่เอาไม่เอาอุ้ย หน้าเด้งป่ะโอ้มาแล้วหน้าเด้งนะครับ โอ้โห มีตัวแม่นไงประเด็นน่ะ อืม headshot อืมเช่น headshot โอ้ย เอาอีกป่ะเอาอีกป่ะ เอาป่ะ วิ่ง แม่งออกมาที่เพอเอ้ไปได้เลย เฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้แม่งเอ้ย โอ้แพ้ครับ โอ้จบเลยผม เนี่ยยิงสามสิบตายเก้ายิงแบบโดดๆแบบละหล่อ มาครับผมขออนุญาตมาเล่นห้อง Headhunter ละกันนะครับแหมอยากยิงหัวแล้วนะครับเออ นี่ นี่ จัดไป โอ้ยโดนโดนเข้าหลังนะโอ้โหเรียบร้อยเลย มา เออ นึกว่าจะยิงอีกคนนึงไม่โดนแล้วนะครับมันต้องอย่างนี้ครับ ตุน อืม ส่วนต้องคอยใส่ตลอดนะครับ อืม มาต่อต่อ เฮ้ยนม อย่าพี่ปีแพนด้าอืม อืมโอ้ย หน้าเด้งแม่งเอ้ย แม่งเอ้ยกระสุนเอางานเข้าแล้วเดี๋ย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 วก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนจะรีบไปไหนจะรีบไปไหน จบ <laughs> อืมเรียบร้อยครับ โอ้โหเรียบร้อยกูแตกเองนะก็เห็นไหมมันก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากตาเมื่อกี้หน่อยนะครับเพราะว่าตาเมื่อกี้เนี่ยผมก็เสียเปรียบด้วยนะครับฝั่งผมเสียเปรียบผมก็เล่นยากหน่อยนะครับเออ แต่รอบนี้เนี่ยฝั่งผม ได้เปรียบนะครับผมก็เล่นง่ายขึ้น ยิงได้มีโอกาสได้ยิงได้มากขึ้นนะครับ หน้าเด้งโอ้โหใช่ไหมหน้าเด้งอะของแบบนี้ต้องใจเย็นๆอีกสองหัวครับจัดไปครับคนดู ดูดิว่าใครจะได้เป็นผู้โชคดีในการปิดครั้งนี้ อ๋อ กระสุนแม่งสามสิบนัดคือแม่งกระสุนแม่งสำหรับผมอะแม่งสามสิบนัดอะไม่พอนะ <laughs> สำหรับผมแม่งไม่พอจริงๆนะครับแหมเมื่อกี้นี่คือแบบผมควักมีดไปเลยโอ้ แต่ถ้าคนแม่นหัวจะจัดเนี่ยสามสิบสามสิบนัดเนี่ยยังไงก็พอนะครับยิงแบบว่าเคาะทีละสองสามเม็ดแตกเนี่ยเนี่ยแหละถ้าคนโหดๆอ่ะจะพอแต่ถ้าคนไกลๆอะผมอ่ะไม่พอ <laughs> จริงๆมาซิเรามาปิดฉากกันด้วยด่านนี้ดีกว่า เฮ้ยเห็นแวบๆหน้าเด้งป่ะอุ้ยหน้าไม่เด้งกูยิงไม่โดนเฮ้ยเอานี่ไป เฮ้ยเดี๋ยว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 เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำอะไร จะมาหลอยอย่างนั้นเหรอไม่ได้ครับ ด่านนี้ก็ดีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตายป่ะผมตายป่ะ ตายป่ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครอ่ะถ้าทีมว่าโอ้ไม่ใช่ด้วย เกือบโดนเหล่าแล้วแค่ อะ โอ้ย ไหนลองขึ้นตรงนี้เลย หามุมนี้แม่งปลอดภัยนะครับเราต้องเล่นปืนนี้ ให้ห่างจาก คนที่เล่นปืนใกล้หน่อย นี่อัดตัว นะครับอัดตัวแม่งเลยนะฮะอัดตัวก็ดี นะครับอัดตัวก็ดีแต่ว่าอัดอัดหัวดีกว่านะครับก็คือ คือทุกปืนมันก็ต้องอัดหัวมันก็ต้องดีไปแหละแต่ว่าปืนนี้เนี่ยโหถ้าจะให้อัดหัวนะเอ้ยอัดตัวนะผมเลือก เอส ซี ดีกว่านะครับ เอส ซี แม่งน่าจะแรงกว่าใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด เอ้ยไม่ออกมาเลยเอ้ยโอ้โหไอ้เจ้านี่บ้าจริง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใคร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  นี่เอานี่ไป นี่เอานี่ไป ไหนไหนอ้าลูกซอง แม่ง กูไม่ไหวแล้วกูหมั่นไส้แล้วอยู่ไหนอีกอ้าวตายหมดแล้ว มาปุ๊บตายปั๊บเลยนะ โอ้โหระเบิดแม่งน่าสะเทือนเลย ไม่โดนหัวเลยป่ะโอ้ยหน้ากากกูเด้ง ตุ้ม อ้าว นึกว่าตุ้มนะเมื่อกี้นะถ้าตุ้มนะจบเลย โอเคนะครับผมก็ขอบคุณกับเจ้าของ ไอ ดี มากๆเลยนะครับผมก็แค่นี้ก่อนละกันนะครับไม่อยากจะรบกวนเจ้าของ ไอ ดี ไปมากกว่านี้นะครับเออให้เจ้าของ ไอ ดี เขาเข้ามาเล่นบ้างนะครับผมอาจจะเล่นไม่โหดเท่าเจ้าของ ไอ ดี นะครับแต่พยายามเล่นได้ดีที่สุดแล้วนะครับผมกับปืน pindad ถาวรตัวนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับผมมีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างจากตัวดั้งเดิมแค่นั้นเองนะครับผมโอเคครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่รับชมมากครับผม
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm